ภายในงานนะครับ พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เมตตาเป็นประธานสงฆ์ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วีรศักดิ์ คาดตา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งกล่าวต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน ส่วนคุณอุมาบุปเวศนะครับ กล่าวพิธีกล่าวเปิดงานพิธีตักบาตร โดยได้รับการแปลนะครับในภาคภาษามองโกเลียและภาษาอังกฤษด้วย จากนั้นพุทธศาสนิกชนทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อสั่งสมบุญกุศลนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมของดวงใจ ให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล และภายในงานนะครับก็มีบุคคลสำคัญต่างๆนะครับ โดยเฉพาะชาวมองโกเลียที่มาร่วมการเรียนรู้เรื่องราวของสมาธิมาปฏิบัติธรรมร่วมกันด้วย จากนั้นนะครับคุณเรวดีปารวัตวิชัยและคุณสมเด็จสุประดิษฐ์อาภรณ์ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพในชุดต่างๆนะครับได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำถวายพระไตร กล่าวคำถวายคิลานเภสัชริยารักษาโรค กล่าวคำถวายน้ำปานะ กล่าวคำถวายการสนับสนุนศูนย์มองโกเลีย และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพในแต่ละคณะครับ ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ ได้กล่าวสมณทนียกถานะครับ แล้วก็นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านกรวดน้ำรับพรพระ จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวนะครับเพื่อรับบิณฑบาต โดยพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับก็ต่างร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนใส่บาตรด้วยจิตที่ผ่องใส
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปรับบาตรจากสาธุชนในโอกาสนี้ครับ และขอเรียนเชิญสาธุ
แล้วก็ด้วยดวงใจที่ศรัทธา ให้ความเคารพในธรรมแล้วก็ยังให้ความเคารพในทาน ในขณะที่ตักบาตรนะครับก็ได้ตั้งใจบรรจงน้อมนะครับภัตตาหารแห้งต่างๆ น้อมถวายแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ สำหรับพิธีตักบาตรในครั้งนี้ครับก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้นำบุญและอาสาสมัครชาวมองโกเลียนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมชาวพุทธในประเทศไทย เพื่อนำไปต่อยอดขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นในประเทศมองโกเลียได้อย่างสมบูรณ์งดงาม เป็นต้นแบบให้แก่ชาวมองโกเลียจนเกิดความรักความประทับใจที่จะสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามนี้ให้ฟื้นฟูกลับมาสู่ประเทศมองโกเลียสืบต่อไป และในวันนี้ครับพระอาจารย์ชาญวิทย์วรวิโชครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมองโกเลียได้กล่าวถึงความสำคัญของการจัดงานตักบาตรสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธไทยสู่ชาวพุทธมองโกเลียรวมถึงความประทับใจนะครับของคณะท่านเจ้าภาพชาวมองโกเลียและคณะท่านเจ้าภาพชาวไทยที่ได้มีโอกาสร่วมกันสานสัมพันธ์ด้วยการสืบทอดอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
สืบเนื่องด้วยว่าการตักบาตรในประเทศมองโกเลียเนี่ย คือวัฒนธรรมนี้คือสูญหายไปยาวนานมากเลยนะดังนั้นคือการที่ชาวมองโกเลียได้เดินทางมาประเทศมายังประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ศึกษาวัฒนธรรมชาวพุทธแบบดั้งเดิมโบราณว่าโอ้ว่าพุทธบุตรนะในในอดีตในประเทศมองโกเลียเองเนี่ยก็เคยมีการบิณฑบาตเช่นเดียวกันแต่ว่าห่างหายไปแล้วไม่มีการสืบทอดอย่างต่อเนื่องจนทำให้ปัจจุบันนี้ไม่มีการบิณฑบาตในประเทศมองโกเลียการที่ชาวมองโกเลียได้เดินทางมายังประเทศไทยในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเขานะจะได้มาศึกษารูปแบบของการ บิณฑบาตนะรูปแบบของการ ประพฤติวัดปฏิบัตินะของ ของของพุทธบุตรนะตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อมั่นว่า ภาพกิจกรรมปลื้มๆแบบนี้นะก็จะเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ไป ยังประโยชน์นะยังความปลื้มดีใจแล้วก็นำไปต่อยอดนะยังประเทศมองโกเลียนะก็ให้ชาวมองโกเลียก็จะได้ไปจัดกิจกรรมตักบาตรแบบนี้ในท้องถิ่นในประเทศมองโกเลียของเขาเองด้วย ก็จากที่ญาติโยมชาวมองโกนะได้มา ศึกษาวัฒนธรรมชาวพุทธที่ยังประเทศไทยเนี่ยเขาเองก็ ให้ความสนใจแล้วก็ตอบรับอย่างดีเพราะเขาถือว่าสิ่งนี้ เอ่อเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเขาด้วยนะดังนั้นคือการที่ เขาได้มาเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลนะมายังประเทศไทยเพื่อศึกษาสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วเขาก็หลายๆท่านเองนะที่เดินทางมายังประเทศไทยเนี่ยมาศึกษาสิ่งเหล่านี้เมื่อหลายๆปีก่อนเขาก็เกิดความประทับใจแล้วก็ไปต่อยอดไปขยายผลต่อบุคคลในครอบครัวรวมถึงญาติพี่น้องทั้งหลายของเขานะแล้วก็ได้ชักชวนนะมา มาร่วมกิจกรรมเนี้ยมาร่วมอบรมมาร่วมศึกษานะยังประเทศเมืองในประเทศไทยเนี่ยในปีนี้ด้วยนะก็ถือว่านอกจากได้ประโยชน์กับตัวเองด้วยก็ยังขยาย ขยายคุณประโยชน์เหล่านี้ให้กับหมู่ญาติของเขาด้วยแล้วเขาก็โดยเป็นโดยมาเป็นพี่เลี้ยงนะโดยมาเป็นผู้นำบุญนะชักชวนหมู่ญาติของเขาเนี่ยมาร่วมอบรมในครั้งนี้ด้วยจะทำให้ชาวมองโกนะ ได้ศึกษาสิ่งดีๆเหล่านี้แล้วก็ไปต่อยอดไปขยายความสว่างไสวนี้ให้กับประเทศมองโกเลียต่อไปด้วย
นะครับวันนี้นะครับก็ได้มาร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับพี่น้องชาวพุทธนะครับร่วมกับทางพี่น้องชาวมองโกเลีย ซึ่งนะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาร่วมกิจกรรมนะครับโดยวันนี้นะครับเป็น พี่น้องชาวมองโกเลียนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับในพื้นที่ของวัดพระธรรมกายแห่งนี้นะครับพี่น้องจะได้เห็นนะครับว่านะครับ ประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับสนใจนะครับให้ความสนใจที่จะมาเรียนรู้นะครับมาศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับโดยในพื้นที่นะครับในวัดพระธรรมกายของเรานะครับส่วนหนึ่งนะครับเราก็เป็น คนจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยนามของท้องถิ่นนะครับเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นกิจกรรมนะครับดีๆอย่างนี้นะครับมีวัดนะครับที่ใหญ่นะครับ อย่างวัดพระธรรมกายนะครับเป็นศูนย์กลางของจังหวัดปทุมธานีนะครับดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่นะครับอยู่ในจังหวัดปทุมธานีของเรานะครับที่ นะเว้นว่างนะครับจากวันหยุดนะครับมาศึกษาพระธรรม พระพุทธศาสนานะครับสืบทอดนะครับให้ เผยแผ่ไปทั่วโลก นะเราจะเห็นได้ครับว่าวันนี้เองนะครับนะมีชาวมองโกเลียนะครับมา ตักบาตรในวันนี้เราก็คงเป็น สิ่งที่ประจักษ์ว่าบ้านเรานะครับกำลังเป็นศูนย์กลางนะครับในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับในลำดับต่อไปนะครับวันนี้ผมเองนะครับก็ฝากนะครับความชื่นชมและปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งในนามนะครับท้องถิ่นก็พร้อมนะครับที่จะสนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้และเป็น ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในจังหวัดปทุมธานีในลำดับต่อๆไปทุกๆครั้งนะครับขอบคุณครับ
เป็นการดีนะคะที่ได้มีการจัดแบบนี้เพื่อว่าเป็นการ เผยแผ่วัฒนธรรมชาวพุทธนะคะที่ถูกต้องให้กับชาวมองโกเลียนะคะเพราะชาวมองโกเลียก็จะได้เรียนรู้ซึมซับแล้วก็เห็นภาพของการ ให้ทานเห็นคณะสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญนะคะเพราะว่าภาพแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆในดินแดนของประเทศของเขานะคะการที่เขาได้เดินทางมาแล้วก็เห็นภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะการที่ มีมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะชาวมองโกเลียแต่ว่าได้เผยแผ่ไปทั่วโลก นะคะชาวโลกก็จะได้เห็นวัฒนธรรมชาวพุทธที่งดงามเป็นการที่เราเริ่มตั้งแต่การให้ทานนะคะเป็นซึ่งเป็นการบำเพ็ญบุญ เบื้องต้นอันแรกอันดับแรกเลยคือการให้ทานนะคะแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อให้ท่านเนี่ยมีพละกำลังในการที่จะไปประพฤติปฏิบัติธรรมเรียนรู้พระพุทธศาสนาแล้วก็นำไปเผยแผ่ไปสอนให้กับเยาวชนให้กับผู้คนต่างๆมากมายทั่วโลกนะคะเพื่อนำความสุขให้กับทุกคนแล้วก็ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมองว่ามีประโยชน์ไม่ใช่แค่กับ คนมองโกเลียเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นภาพที่งดงามให้กับชาวโลกทุกๆคนด้วยค่ะ
За, өнөөдрийн энэ сайхан өдрийн мэндийг Таиландын одоо буддист буддистууд болон одоо дэмжиж оролцсон энэ бүх хүмүүстээ энэ сайхан өдрийн мэндийг хүргэе. Тэгээд өнөөдрийн ёслол арга хэмжээ бол маш сайхан болж дууслаа. Тэгээд ёслолд одоо дэмжиж оролцсон Таиланд болон монголчууд, аа тэгээд буяны садангууд бүх хүмүүстээ энэ сайхан өдрийн мэндийг хүргээд өнөөдрийнх нь буянд даган баясъя. Тэгээд өнөөдрийн ёслол арга хэмжээ бол гайхалтай сайхан болж өндөрлөлөө. За, бидний хөтөлбөрийн хувьд бол мэдээж одоо U G панч, за эмх зэгц энэ сайхан зүйл байна. За, дээрээс нь буддын одоо ёс зүй, тэгээ буддын судар сургаал, мөн дээрээс нь энэ Таиландын уламжлал, олон зүйлүүдийг бид нар сурч байна. Үүнээсээ одоо сурч мэдсэн зүйлээ мэдээж Монголдо очиод Дамакая бясалгалын төвдөө түүнд одоо ирдэг бясалгагчдаа мөн ингээд өөрийн гэр бүл, үр хүүхэддээ мэдээж сурсан мэдсэн зүйлүүдээ түгээж дэлгэрүүлж.
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ผลบุญเป็นของทุกท่านนะครับ ผลงานเป็นของทุกคน